ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AOG Arena of Glory วันนี้อยู่กับ Hero Spotlight ของฮีโร่ใหม่ Lagertha นักรบสาวโล่พิฆาตไม่มีสิ่งใดจะผ่านโลกของข้าไปได้หรอก Lagertha ตัวละครตำแหน่งแท้งที่มีจุดเด่นด้านการสร้างจังหวะและการป้องกันความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีม สกิล Judgment Shield ทำความเสียหายกายภาพเป็นรูปพัดและลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู 30%เป็นเวลา 2 วินาที และทำให้ศัตรูติดสัญลักษณ์โล่พิฆาตเป็นเวลา 5 วินาที ถ้าหากศัตรูที่ติดสัญลักษณ์โดน Lagertha โจมตีปกติ 3 ครั้ง จะทำให้ติดสถานะ stun เป็นเวลา 1 วินาที สกิล Go Forward พุ่งเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็ว สร้างความเสียหายกายภาพและกระแทกศัตรูให้กระเด็น พร้อมทั้งลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูเป็นเวลา 2 วินาที ศัตรูที่อยู่ในระหว่างเส้นทางของสกิลนี้จะถูกกระแทกให้กระเด็น และได้รับความเสียหายทางกายภาพ สกิล Guardian Shield ตั้งโล่ไว้ด้านหน้า ป้องกันความเสียหาย พร้อมรวบรวมพลังงานที่ได้รับเป็นเวลา 3 วินาที หลังจากนั้นโล่จะระเบิดพลัง สร้างความเสียหายกายภาพรอบตัว โดยคิดจาก 10%จากความเสียหายที่ตนเองได้รับสูงสุด 100% Ultimate Skill Shield Drop ตั้งโล่และเตะออกไปสุดแรง ไปยังทิศทางที่กำหนดสร้างความเสียหายกายภาพให้กับศัตรู ศัตรูที่อยู่ในเส้นทางจะถูกกระแทกกระเด็นออกไป และถ้าหากกระแทกติดกำแพงจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม และ stun เป็นเวลา 1.5 วินาที ฮีโร่ฝ่ายเราที่อยู่ในเส้นทาง จะได้รับสถานะรับความเสียหายลดลงเป็นเวลา 5 วินาที Lagertha เป็นตัวละครที่เด่นด้านการสร้างจังหวะที่ดีให้กับเพื่อนร่วมทีม และคอยช่วยเหลือเพื่อนในสถานการณ์ต่างๆ ด้วยสกิลของเธอ ไม่ว่าจะเป็น Judgment Shield ที่นอกจากจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงแล้ว ยังสามารถทำให้ศัตรูติด stun ได้อีกด้วย อีกทั้งยังมีสกิลที่สามารถเข้าหาศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และมีระยะทางไกลอย่างสกิล Go Forward นอกจากนี้ยังสามารถช่วยรับความเสียหายแทนเพื่อน และเสริมประสิทธิภาพการป้องกันให้กับตนเอง ด้วยสกิล Guardian Shield และ Ultimate Skill อย่าง Shield Drop ที่นอกจากจะสร้างความเสียหาย และยังสามารถสร้างจังหวะที่ดีให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย และพิเศษสุดสามารถเป็นเจ้าของ Lagertha ได้แล้ววันนี้ โดยการนำชิ้นส่วนไปแลกในเกม และ Lagertha ยังมีสกินสุดน่ารักอย่าง Panda Girl สามารถได้รับจากการเติมเงินสะสม 3,250 Diamond ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Hero Spotlight ของ Lagertha และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจ GAMAX PLUS AOG Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง